มองโลกอย่างไรดีก่อนที่จะไม่มีคนที่เรารักอยู่บนโลกนี้ มองด้วยมุมมองทางวัฒนธรรม และปรัชญาที่จะทำให้เห็นถึงความสำคัญของความเห็นอกเห็นใจกันและความเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมด มองด้วยความตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อม จะทำให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบนิเวศของโลก ความตระหนักรู้นี้สามารถนำไปสู่การกระทำที่มุ่งรักษาโลกไว้สำหรับคนรุ่นอนาคต มองเห็นความเชื่อมโยงถึงกันอันจะทำให้รับรู้ได้ว่าความเป็นอยู่ที่ดีของเราเชื่อมโยงอย่างซับซ้อนกับความเป็นอยู่ที่ดีของโลก และผู้อยู่อาศัยทั้งหมด มองเห็นการรับมือกับการสูญเสียโลกที่ปราศจากผู้เป็นที่รักอาจเป็นเรื่องที่เราต้องพัฒนากลไก การรับมือเช่น การมีสติการบำบัดหรือเครือข่ายสนับสนุนการรับมือ มองเห็นการส่งมอบมรดกและการมีส่วนร่วมจะทำให้เรามีการพิจารณามรดกที่เราจะทิ้งไว้เบื้องหลังทั้งต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อม และความเป็นอยู่ที่ดีของคนรุ่นอนาคต ส่งผลให้เราจะมุ่งมั่น สร้างผลกระทบเชิงบวกที่ขยายออกไปตลอดชีวิตของเรา มองเห็นการสำรวจและการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ทำให้เรามีความเข้าใจโลกของเราลึกซึ้งยิ่งขึ้น มีความรู้สึกประหลาดใจ และความซาบซึ้งต่อโลกรอบตัวเรา